เราเป็นเทรดเดอร์เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักแท่งเทียนเนี่ยไม่ได้เลย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สะท้อนอารมณ์ของคนในตลาดได้ดีมาก คนส่วนใหญ่มักจะโดนหลอก เฮ้ยปิดเขียว แท่งนี้แรงซื้อเยอะ จริงๆไม่ใช่ ต้องดูดีๆ อย่าดูแต่สี อย่าดูแต่ไซส์ดูไส้มันด้วยว่าไส้มันเป็นยังไง สวัสดีค่ะทุกคนโค้ชฟิล์มนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องที่เป็นพื้นฐานมากๆเลย จริงๆคลิปนี้เนี่ยเคยถ่ายไว้นานมากแล้วน่าจะหลายปีแล้วน่าจะ สองสาม ปีแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาอัดใหม่นะ มา reset กันใหม่เนาะใครที่ยังไม่เคยฟังคลิปนั้นนะคะ ก็มาเริ่มกันที่คลิปนี้กันเลยนะคะทุกคนเราจะมาพูดถึงแท่งเทียนกันค่ะ แน่นอนเราเป็นเทรดเดอร์เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักแท่งเทียนเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ เพราะมันเป็น basic เป็นพื้นฐานสุดๆ แต่ทีนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็น basic เป็นพื้นฐานก็ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะต่อให้เรา advance แล้วต่อให้เราแบบเออเป็นเทรดเดอร์ที่แบบมีความรู้แล้วอะแต่ถ้าเกิดว่าเราพลาดเรื่องนี้ไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เราแบบพลาดได้ในหลายๆมุมมองนะคะ เพราะว่าแท่งเทียนเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สะท้อนอารมณ์ของคนในตลาดได้ดีมาก สะท้อนแรงซื้อแรงขาย สะท้อนได้หลายๆอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเรื่องนี้ ได้อย่างดีนะคะ เข้าใจมันอย่างลึกซึ้งนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจอารมณ์ เข้าใจแรงซื้อแรงขาย เข้าใจการเทรดได้ลึกมากยิ่งขึ้นอ่าโอเคนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในเรื่องของแท่งเทียนว่าแท่งเทียนหนึ่งแท่งเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยก็จะบอกเราได้อยู่สี่อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยแน่นอนราคาเปิดราคาปิดของ time frame นั้นๆแล้วกันนะคะ เพราะว่ากราฟเนี่ยมันก็มีหลาย time frame เนาะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราดู time frame หนึ่งชั่วโมงอ่ะก็จะเป็นราคาเปิดและก็ราคาปิดของชั่วโมงนั้นๆ โอเคไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราดูแท่งเทียน day นะคะ แท่งเทียนของวันนะคะ ราคาเปิดราคาปิดก็จะเป็นราคาเปิดและราคาปิดของวันนั้นๆ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะแล้วแต่ว่าเราดูที่ time frame ไหนนะคะ อันที่สอง ราคาสูงสุดและราคาต่ำสุดของแท่งเทียนนั้นๆ ก็แล้วแต่ time frame คล้ายๆกับข้อที่หนึ่งเลย ที่สามที่แท่งเทียนบอกเราได้นะคะ ก็คือแรงซื้อแรงขายค่ะ ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพูดรายละเอียดต่อไปในสไลด์ถัดๆไปนะคะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ ปริมาณการซื้อขายหรือว่าวอลลุ่มนะคะ ที่มันสะท้อนออกมาผ่านลักษณะของแท่งเทียน ลักษณะแท่งเทียนแบบไหนที่มีวอลลุ่มมากนะคะ มีความผันผวนมาก เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะคะ อ่ะมาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งกับข้อสองก่อนนะคะ ก็คือราคาเปิดราคาปิดและราคาสูงสุดต่ำสุดตามชื่อเลยนะคะ ราคาเปิดคือราคาที่มันเปิดแท่งเทียนมานะคะ อันนั้นคือราคาเปิด ราคาปิดคือราคาสุดท้ายนะคะ ที่ปิดแท่งเทียนก็แล้วแต่ time frame ถ้าเกิดว่าเป็น time frame หนึ่งชั่วโมง ราคาเปิดก็คือพอมัน เปิดแท่งหนึ่งชั่วโมงมา อันนั้นอะคือราคาเปิด ถ้าเกิดว่าเป็น time frame day เปิดตลาดมา นั่นเลยคือราคาเปิดของวันนั้นเนาะ แล้วแต่ว่าเราดู time frame ไหนๆนะคะ โอเคไหม ราคาปิดก็ลักษณะเดียวกันนะคะ time frame day ปิดวันนะคะ ราคาปิดก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราดูแท่งเทียนหนึ่งชั่วโมงเนาะ พอกราฟเป้งปิดหนึ่งชั่วโมงนะคะ ราคาปิดของแท่งนั้นก็จะคือจังหวะที่มันปิดแท่งหนึ่งชั่วโมงเลย ก็จะเป็นตามนั้นนะคะ ทีนี้ค่ะ มันจะอยู่ส่วนไหนของแท่งเทียนนะคะ เราจะต้องดูด้วยว่าแท่งเทียนนั้นอะเป็นแท่งเทียน bullish หรือว่า bearish นะคะ bullish คือแท่งเทียนที่แบบมีแรงซื้อเป็นขาขึ้นสีเขียว โอเคไหมคะ ถ้าเป็น bearish คือแท่งเทียนที่มีแรงขายปิดแดง โอเค ถ้าเกิดว่ามาทีละแท่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะคะ เรามาดูกันว่าราคาเปิดราคาปิดสูงสุดต่ำสุดอยู่ส่วนไหนของแท่งเทียนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแท่งเทียน bullish หรือว่าแท่งเทียนสีเขียวนะคะ ราคาเปิดจะอยู่ตรงเนื้อเทียนด้านล่าง โอเคไหมทุกคน นี่ตรงนี้ตามที่ชี้เลยนะคะ ฟึบตรงนี้ราคาเปิดจะอยู่ที่เนื้อเทียนด้านล่าง โอเค ส่วนราคาปิดนะคะ จะอยู่ที่เนื้อเทียนด้านบนตรงนี้ อ่า เพราะอะไร เพราะว่ามันมันเป็นแท่งสีเขียวเนาะ คือเปิดที่ต่ำนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นไปตึ๊ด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 ปิดสูง โอเคไหม keyword นะ keyword ของแท่งเทียน bullish หรือว่าแท่งเทียนสีเขียวนะ เปิดต่ำปิดสูง แสดงว่าพอเปิดปุ๊บ มีแรงซื้อดันขึ้นไป ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป แล้วราคาปิดเนี่ยปิดอยู่ข้างบนนะคะทำให้มันกลายเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะทำให้ราคาปิดเนี่ยมันอยู่สูงกว่าราคาเปิดนั่นเอง โอเคไหมเปิดต่ำปิดสูง อันนี้คือแท่งเขียวนะคะ ส่วนราคาสูงสุดแน่นอน ราคาสูงสุดมันต้องอยู่ตรงไส้ปลายไส้ยอดอยู่แล้วนะคะ ส่วนราคาต่ำสุดก็อยู่ที่ไส้ต่ำที่สุดของแท่งนะคะ อาการมันจะเป็นอย่างนี้ เวลาที่มันเคลื่อนที่นะคะ เปิดแท่งมาปุ๊บ ส่วนระหว่างทางเนี่ยไปไหนมาไหนก็ไม่รู้นะ ไปไหนมาไหนไม่รู้ มันอาจจะสวิงลงมาถึงราคาต่ำสุดตรงนี้เนาะ อาจจะสวิงขึ้นไป ไปถึงราคาสูงสุดเนาะ แต่ตอนสุดท้ายอ่ะ ตอนที่มันปิดแท่งอ่ะ มันมาปิดอยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้คือพฤติกรรมของมันนะคะ ในหนึ่งแท่ง เห็นไหม อีกทีหนึ่งนะคะ คือ เปิดปุ๊บ สวิงไปสวิงมาสวิงไปสูงสุดต่ำสุด ยังไงก็ไม่รู้ แต่ตอนปิดปิดตรงนี้ โอเคไหม เราก็จะได้เปิดต่ำปิดสูงเป็นแท่งสีเขียว นี่ โอ้โห วาดรูปศิลปะไม่ได้เลยนะคะ <laughs> โอเคนะ แต่ทุกคนเข้าใจเนาะว่า ราคาเปิดราคาปิดสูงสุดต่ำสุดมันอยู่ตรงไหนนะคะ การเดินทางของมันมันเดินทางยังไงสำหรับแท่งเขียวนะคะ ส่วนแท่งแดงนะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือราคาสูงสุดกับราคาต่ำสุดเนาะ ราคาสูงสุดแน่นอนมันก็ต้องอยู่ยอดนะคะ ไส้ด้านบนนะคะราคาต่ำสุดอยู่ต่ำสุดไส้ด้านล่างอย่างนี้อันนี้คือเหมือนกันเนาะส่วนราคาเปิดราคาปิดสำหรับแท่งแดงมันจะตรงข้ามกับแท่งเขียวนะคะแท่งเขียวมันเปิดต่ำปิดสูงใช่ไหมราคามันขึ้นไงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแท่งสีแดงเป็นแท่ง bearish นะคะมันจะเปิดสูง อ่าราคาเปิดมาเนี่ยสูงกว่าราคาปิดนะคะคือมันเปิดปุ๊บราคาเนี่ยลูดไปลูดมาไปไหนก็ไม่รู้แต่ตอนมันปิดอ่ะมันลงมาปิดที่ราคาที่ต่ำกว่าราคาเปิดทำให้มันเป็นแท่งสีแดงนั่นเองเป็นแท่ง bearish นั่นเองนะคะมันก็อาจจะเป็นอย่างนี้เปิดแท่งมาปุ๊บสวิงสวิงไปสวิงมาไม่รู้ไปไหนมาไหนนะคะราคาสูงสุดขึ้นมาถึงตรงนี้ราคาต่ำสุดลงมาต่ำถึงตรงนี้แต่ตอนปิดแท่งอ่ะคือมาปิดอยู่บริเวณแถวนี้นะคะทำให้เกิดแท่งเทียนหน้าตาแบบนี้นั่นเองโอเคไหมอ่ะและนี่ก็เป็นสองข้อแรกนะคะที่แท่งเทียนบอกเราได้นะคะราคาเปิดราคาปิดราคาสูงสุดต่ำสุดนั่นเองอ่ะต่อมาสิ่งที่สามนะคะที่แท่งเทียนเนี่ยสามารถบอกเราได้และข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับเทรดเดอร์ที่จะอ่านพฤติกรรมกราฟที่จะอ่านพฤติกรรมของแท่งเทียนนะคะนั่นก็คือแรงซื้อแล้วก็แรงขายค่ะบางคนอ่ะโดนหลอกนะบางคนดูแต่สีบางคนดูแท่งเทียนเฮ้ยแท่งเทียนแท่งนี้ปิดเขียวแสดงว่ามีแรงซื้อแท่งเทียนแท่งนี้ปิดแดงแสดงว่ามีแรงขาย บอกเลยว่าไม่เสมอไปโอเคไหมทุกคนไม่เสมอไปนะอย่าโดนแท่งเทียนหลอกนะคะอย่าโดนสีหลอกเพราะบางทีแท่งเทียนสีเขียวอาจจะเป็นแท่งที่มีแรงขายมากกว่าแรงซื้อก็ได้บางทีแท่งเทียนสีแดงอาจจะเป็นแท่งที่มีแรงซื้อมากกว่าแรงขายก็ได้นะคะเราจะต้องดูการเดินทางของมันคือจะต้องดูทั้งราคาเปิดราคาปิดราคาสูงสุดต่ำสุดโอเคไหมคะลักษณะจังหวะที่มันปิดแท่งอะลักษณะมันเป็นยังไง นะอ่ะเรามาดูกันค่ะ เรามาดูแท่งสีเขียวด้านบนก่อนนะคะสีเขียวอ่ะมันเป็นตัวแทนของแรงซื้อถูกต้องไหมคะถ้าเกิดว่าแท่งเทียนเนื้อเทียนแบบเขียวเต็มแท่งขนาดนี้เลยนะคะแน่นอนมีแรงซื้อมากโอเคไหมเปิดต่ำปิดสูงแท่งใหญ่แบบนี้นะคะเขียวปัดมาขนาดนี้มีแรงซื้อมากตามภาพนี่แท่งแรก โอเคไหมแท่งแรกแท่งนี้นะคะมีแรงซื้อมาก ทีนี้แท่งถัดมาเราจะเห็นว่าอ้าว แท่งนี้ก็เป็นแท่งที่มีแรงซื้อมากเหรอเพราะอะไรเนื้อเทียนมันเล็กนิดเดียวเองนะ อ่าใช่ค่ะเนื้อเทียนมันเล็กนิดเดียวแต่ทุกคนลองดูว่าไส้เทียนอะ เห็นไหมว่าไส้เทียนเนี่ยมันทิ้งไส้ด้านล่างเนี่ยค่อนข้างยาวนะคะให้ทุกคน จำง่ายๆกันแล้วกันว่า ไส้เทียนเนี่ยถ้าเป็นไส้ด้านล่างอะมันคือแรงซื้อเห็นปะไส้เทียนไส้ด้านล่างเนี่ยคือแรงซื้อทั้งหมดเลยนะคะพฤติกรรมของมันนะสำหรับแท่งที่สองแท่งนี้นะซูมนิดนึงแท่งที่สองนะ พฤติกรรมก็คือราคาเปิดอยู่ตรงไหนราคาเปิด เปิดต่ำใช่ไหมก็คือตรงนี้เนื้อเทียนด้านล่างเปิดปุ๊บสวิงไปสวิงมาสวิงมาสวิงไปเอ้ยเหมือนจะลงเหมือนจะลงไปทำราคาต่ำสุดอยู่ด้านล่างเห็นไหมแต่สุดท้ายตอนที่มันปิดแท่งอ่ะมันลูดกลับขึ้นมาลูดปื๊ดอยู่ตรงนี้เลยปิดอยู่ยอดเลยโอเคไหมคะแสดงว่าเฮ้ยแท่งเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะแรงซื้อมันเยอะนะทันนะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นอย่าดูแต่สีอย่าดูแต่ไซส์โอเคไหมคะดูไส้มันด้วยว่าไส้มันเป็นยังไงทิ้งไส้ด้านล่างแสดงว่าแรงซื้อเยอะ โอเคผ่านนะอันนี้สำหรับแท่งที่สองนะคะแรงซื้อยังมากอยู่ มาดูแท่งที่สามแท่งที่สามเนี่ย ก็แรงซื้อมากรองลงมานะคะแรงซื้อมากรองลงมาสังเกตได้ว่าอ่ะเนื้อเทียนเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วก็ปิดเขียวด้วยนะคะเนื้อเทียนเยอะปิดเขียวนะคะอันนี้เป็นแท่งที่สามต่อมาแท่งที่สี่แท่งที่สี่เนี่ยแบบเริ่ม กลางๆและกลางๆคือราคาเปิดกับราคาปิดอะอยู่ใกล้กันมากเลยเห็นไหม ราคาเปิดราคาปิดอยู่ใกล้กันมากเนื้อเทียนเล็กนิดเดียวทิ้งไส้ด้านบนทิ้งไส้ด้านล่างพอๆกันแสดงว่าแท่งเนี้ยมันเป็นแท่งที่แบบว่ามีการลังเลแรงซื้อแรงขายพอๆกันกลางๆทันนะอ่าเป็นแท่งที่แบบกลางๆแรงซื้อก็ไม่ได้เยอะมากแรงขายก็ไม่ได้เยอะมากพอๆกันอันนี้คือแท่งกลางๆโอเค ต่อมานี่แท่งแบบนี้แหละที่คนส่วนใหญ่มักจะโดนหลอกนะคะแท่งนี้นะทุกคนเฮ้ยปิดเขียวแท่งนี้แรงซื้อเยอะจริงๆไม่ใช่ต้องดูดีๆนะคะมันปิดเขียวก็จริงราคาเปิดอยู่ตรงนี้เปิดปั๊บ รูดไปรูดมาปิดตรงนี้ปุ๊บ ใช่ไหม ราคาสูงสุดสวิงขึ้นไปนู่นนะคะแต่ราคาปิดมาอยู่ตรงนี้ เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมันปิดเขียวก็จริงราคาปิดมันปิดได้สูงกว่าราคาเปิดนะคะแต่ด้วยพฤติกรรมมันอะเราจะเห็นว่าโอ้มันสวิงขึ้นไปเยอะมากเลยแต่สุดท้ายอะโดนเทลงมาเห็นไหม ไส้ด้านบน เป็นตัวแทนของแรงขายอ่า ฟังดีๆนะ ไส้ที่มันทิ้งอยู่ด้านบนอะเป็นตัวแทนของแรงขายคือถ้าเกิดว่าเราจะวาดให้ชัดเนาะ เราจะวาดไอ้ไส้ข้างบนเนี่ย เป็นสีแดง โอเคไหม เพราะฉะนั้นลองเทียบดูว่าแรงซื้อหรือแรงขายที่มากกว่ากัน สรุปแล้วจริงๆแท่งเนี้ยแรงขายมากกว่าแรงซื้อ โอเคไหมคะทันนะทันนะอ่า ถ้าเกิดว่าอันเดิมที่วาดนี้เนาะอันเนี้ยแท่งเนี้ย ทิ้งไส้ด้านล่างด้านล่างเป็นตัวแทนของแรงซื้ออ่ะก็ต้องเป็นแบบเขียวทั้งแท่งเลยอย่างนี้ ทันนะอ่ะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแท่งที่สองแท่งเนี้ยแรงซื้อมากแน่นอนนะคะแต่แท่งนี้ที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยแท่งเนี้ยเห็นปะทิ้งไส้ด้านบนไส้ด้านบนเป็นตัวแทนของแรงขายสรุปแล้วแท่งนี้ต่อให้ปิดเขียวแต่เป็น แท่งแรงขายมากกว่าเออบางคนก็อาจจะพูด เล่นๆเนาะมันคือหมีใส่ชุดเขียว แท่งนี้เลยนะหมีใส่ชุดเขียวเออหมีมันคือ bearish ใช่ป่ะมันคือตัวแทนของแรงขายนะคะแต่มันใส่ชุดเขียวอยู่เออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามาฟัง Bravo มาฟังโค้ชมาฟังอาจารย์ไลฟ์แล้วอาจารย์บอกว่าเอ้ยเนี่ยหมีใส่ชุดเขียวนะให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่ามันเป็นแท่งสีเขียวแต่จริงๆแล้วมันคือแรงขายที่มากกว่า โอเคนะคะนี่หมีใส่ชุดเขียวหน้าตาแบบนี้เนาะทีนี้แท่งสุดท้ายค่ะแท่งสุดท้ายของด้านบนแท่งนี้ก็คือแท่งแรงขายเช่นเดียวกันเห็นป่าว่าเนื้อเทียนเล็กนิดเดียวนะคะราคาเปิดราคาปิดอยู่ใกล้ๆกันนะคะแล้วก็ทิ้งไส้ด้านบนอ่าจำได้ใช่ไหมไส้ด้านบนคือตัวแทนของแรงขายนี่เลยโอ้โหแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยแท่งเนี้ยแรงขายมากกว่า แรงซื้อนะจ๊ะเพราะฉะนั้นรู้เรื่องนี้แล้วอย่าโดนหลอกอีกต่อไปนะคะอันนี้คือแถบด้านบนนะคะในฝั่งของแรงซื้อนะไล่จากแรงซื้อมากไปจนถึงแรงซื้อน้อยนะทีนี้มาดูแท่งสีแดงบ้างนะในฝั่งที่ตรงกันข้ามกันนะคะ แท่งสีแดงด้านล่างนี้ปุ๊บแท่งแรกโอ้แน่นอนชัดเจนอยู่แล้วแท่งแดงใหญ่ยาวขนาดนี้นะคะแรงขายจำนวนมากค่ะแท่งที่สองก็ยังคงเป็นแท่งแรงขายอยู่ต่อให้เนื้อเทียนเนี่ยมันจะไม่ได้ยาวมากนะคะแต่มันทิ้งไส้ด้านบนแล้วจำได้เนาะว่าไส้ด้านบนก็คือตัวแทนของแรงขายนั่นแหละเพราะว่าราคาพฤติกรรมของมันอะคือเปิดเปิดตรงนี้นะ จำได้ใช่ไหมราคาเปิดของแท่งแดงจะอยู่ที่เนื้อเทียนด้านบนนะคะเปิดสูงปิดต่ำนะคะเปิดมาปั๊บมันอาจจะสวิงไปสวิงมาสวิงมาสวิงไปแต่สุดท้ายมาปิดตรงนี้ แบบนี้นั่นเองนะคะมันสวิงขึ้นไปแหละสวิงไปเยอะเลยนะคะเหมือนจะขึ้นใช่ไหมแต่สุดท้ายโดนแรงขายดันกลับลงมานะคะโดนแรงขายดันกลับลงมาปิดตรงนี้นะคะหมายความว่าแรงขายเนี่ยมีมากต่อมาแท่งที่สาม แท่งนี้ก็มีเนื้อเทียนที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็เป็นแท่งแรงขายเช่นเดียวกันแต่ว่าก็จะเห็นว่ามีการทิ้งไส้เล็กน้อยนะคะด้านบนกับด้านล่างก็กลางๆนะคะค่อนไปทางแรงขายมากแท่งต่อมาอันนี้คือ sideway แท่ง sideway แท่งไม่เลือกทางแรงซื้อแรงขายพอๆกันโอเคไหมแท่งนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีการทิ้งไส้ด้านบนที่เป็นตัวแทนของแรงขายแล้วก็มีทิ้งไส้ด้านล่างที่เป็นตัวแทนของแรงซื้ออย่างนี้พอๆกัน นะคะ ต่อมา แท่งนี้ทิ้งไส้ด้านล่างเยอะอ่าซึ่งไส้ด้านล่างเนี่ยมันคือตัวแทนของแรงซื้อไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราวาด ตัวแทนของแรงซื้อใช่ไหมวาดเข้าไปเป็นสีเขียวเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเลยว่าอ๋อจริงๆแล้วอีแท่งเนี้ยมันเป็นแท่งที่มีแรงซื้อมากกว่าแรงขายนะหรือเราจะบอกว่ามันคือกระทิงใส่ชุดแดงก็ได้หรือใครจะเรียกมันว่ากระทิงแดง <laughs> ก็ได้โอเคไหมทุกคนอันนี้เป็นศัพท์ที่เราเข้าใจกัน ภายในนะ มันไม่ได้เป็นศัพท์ที่เขาเรียกว่าอะไรอะสากลนะเออให้เราแบบว่าเรียกกันตลกตลกอ่ะจำได้ใช่ไหมอันนี้หมีชุดเขียวนะคะ เออข้างบนหมีชุดเขียวแต่ข้างล่างนี่คือกระทิงแดง อ่ ทำเรื่องยากๆทำเรื่องเทรดดูเครียดๆให้มันเป็นเรื่องตลกไป เผื่อไปฟังในไลฟ์เนี่ยจะได้เข้าใจอะไรวะอะไรกระทิงแดงอะไรหมีเขียวอะไรนี่นะคะส่วนแท่งสุดท้ายนี่เลยนะคะแน่นอนโอ้โหทิ้งไส้ด้านล่างยาวขนาดนี้ต่อให้มันปิดเนื้อเทียนสีแดง แต่จริงๆแล้วมันคือแท่งแรงซื้อปุ๊บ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 นี่ โอเคไหมคะอ่ะก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะไล่จากแรงขายมากไปจนแรงขายน้อยนั่นเองเป็นไงเข้าใจมากขึ้นไหมกับแรงซื้อแรงขายที่แท่งเทียนมันบอกเรานะอย่าโดนสีหลอกสุดท้ายค่ะข้อที่สี่ค่ะที่แท่งเทียนมันบอกเราได้คือวอลลุ่มปริมาณการซื้อขายหรือมันบอกเราได้อย่างคือความผันผวนของราคา ดูจากอะไรสังเกตได้จากความยาวของเนื้อโอเคไหมคะความยาวของแท่งอ่ะถ้าเกิดว่าแท่งเทียนมากเนี่ยแสดงว่าหูมีความต้องการซื้อหรือมีความต้องการขายมากเลยถ้าเกิดว่าเป็นแท่งเขียวใหญ่ยาวเนื้อแน่นก็แสดงว่าจุดนั้นอ่ะมีความต้องการซื้อมากๆเลยที่มันสามารถโหดันราคาจากราคาเปิดที่มันอยู่ต่ำเนี่ยอู้ยดันขึ้นไปสูงขนาดนั้นอ่ะปิดเขียวแบบเต็มแท่งขนาดนั้นได้แสดงว่าวอลลุ่มมากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแท่งสีแดงนะคะเปิดมาปุ๊บโอ้โหทุบทุบกระหน่ำทุบกระจายทุบแดงลงมาเนื้อเทียนแบบยาวมากแสดงว่ามีความต้องการขายมากมีแรงขายมากมีวอลลุ่มในการขายค่อนข้างมากหรือมีความผันผวน มากที่แบบว่าโอ้โหลูดขึ้นลูดลงไม่รู้อะนะคะมันแบบ ระยะห่างของราคาเปิดราคาปิดหรือระยะห่างของสูงสุดต่ำสุดอะ มันมันไกลกันมากนะคะทำให้แท่งมันยาวมากแบบนั้นนะคะก็สามารถสะท้อนถึงวอลลุ่มหรือความผันผวนของราคาได้มากนั่นเองนะคะอ่ะก็ดูตามนี้เลยอันนี้ง่ายๆ easy easy นะคะถ้าแท่งยาวมากก็คือวอลลุ่มมากหรือผันผวนมากถ้าเกิดว่าแท่งสั้นๆแท่งเล็กๆนะคะก็คือวอลลุ่มน้อยหรือว่าผันผวนน้อยนั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนแท่งใหญ่ๆเราก็จะเจอเวลาที่มันแบบเป็นช่วงที่ตลาดเปิดเนาะหรือเป็นช่วงที่แบบมีข่าวเข้ามาทำให้ราคามันโอ้โหผันผวนมากเลยมีคนเข้ามาซื้อขายจำนวนมากนะคะก็สังเกตได้จากตรงนี้นั่นเองและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่ฟิล์มมาฝากมาแบ่งปันให้กับพวกเราวันนี้นะคะถือเป็นพื้นฐานแท่งเทียนเริ่มต้นเลยแหละนะจริงๆในเรื่องของแท่งเทียนเนี่ยมีอีกหลายอย่างเลยนะคะที่เราสามารถที่จะใช้ดูได้เป็นความรู้อีกหลายเรื่องนะคะที่สามารถที่จะช่วยในการเข้าเทรดอ่ะถ้าเกิดว่าเราจะใช้แท่งเทียนในการเข้าเทรดเนาะเราก็ต้องไปดูในเรื่องของแท่งเทียนกลับตัวถูกต้องไหมคะเป็นเทคนิค confirm จุดเข้าเทรดเทคนิคหนึ่งได้เลยนะคะสำหรับพวกแท่งเทียนกลับตัวเนาะแท่งเทียนกลับตัวก็จะมีหลายรูปแบบนะคะมีแบบสามแท่งมีสองแท่งมีหนึ่งแท่งเนาะซึ่งแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยมันก็ใช้ความรู้จากคลิปนี้แหละว่าเออราคาเปิดราคาปิดราคาสูงสุดต่ำสุด volume มาก volume น้อยนะคะความแข็งแรงของมันแรงซื้อแรงขายนะคะก็ใช้ความรู้จากคลิปนี้ที่เป็นพื้นฐานถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจคลิปนี้ไปดูแท่งเทียนกลับตัวอาจจะงงได้เพราะฉะนั้นก็ทำความเข้าใจในคลิปนี้ให้กระจ่างก่อนนะคะแล้วคลิปถัดไป ค่อยไปดูในเรื่องของแท่งเทียนกลับตัวกันนะคะเอถ้าเกิดว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของแท่งเทียนกลับตัวมากขึ้นนะคะ สามารถไปดูที่คลิปที่เดี๋ยวฝากลิงก์เอาไว้ด้านล่างในช่องคำอธิบายนะคะ ไปดูคลิปนั้นต่อได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากที่จะเรียนรู้ให้ลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้าใจเรื่องแท่งเทียนแล้วอยากจะไปต่อในเรื่องของ demand supply หรือเทรนด์หรืออะไรต่างๆนะคะ Bravo Trade Academy นะคะ มีคอร์สฟรีเยอะมากๆเลยนะคะ ที่สามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้นะคะ สนใจคอร์สฟรี สนใจคลิปความรู้อะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะทักไปสอบถามแอดมินตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ ในคลิปนี้ฟิล์มก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันต่อนะคะ ว่าเราจะให้ความรู้ในเรื่องอะไร ใครอยากรู้อะไรจริงๆ คอมเมนต์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะเข้ามาอ่านแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรื่องไหนน่าสนใจก็เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ